นี่ละมื้อนี้มาบอกกับเสียบหยองมาดีนะเสียบหยองครับมื้อนี้เสียบหยองนะมื้อนี้อ้าวมื้อนี้เฮ็ดหยังเดี๋ยวกินหยังกินมื้อนี้
สวัสดีครับ ต้มซั่วกบ
ต้มซั่วกบต้มซั่วกบเดี๋ยวต้มไหนนี่บ่ซั่วกบบ่
ครับผม ครับครับครับ
ต้มกบนี่เฮ็ดจังไดครับนี่
ลนไฟซะก่อน
ลนไฟ
ครับ
แล้วก็แหววเนาะ
ครับล้างสะอาด
นี่แหละ
ครับต้มข้างหม้อแล้ว
แล้วก็ล้างเต้านี่เดี๋ยวเว้ยบอกว่าใช้เดียวเสียบ <coughs> โอ้ยขอตัวครับนี่การตั้งหมอยมันฮ้อนเนาะ
แม่น
ตั้งหมอยมันฮ้อนบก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 อย่างนี้แหละพี่น้องแล้วก็ใส่เกลือประมาณไหนครับซ้อน
เกลือ ซ้อนเฮานี่ละซ้อนนึง
หนึ่งประมาณครึ่งซ้อนเนาะครึ่งซ้อนนะครับเด้อ
ครับผม
นะครับตามด้วยรสดี
จากนี้ ครับน้อย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อพี่น้องนะรสดีครับพี่น้อง นี่ก็ใส่รสดีลงไปครับสูตรเชฟหยอง ต้มซั่วกบ
ผมมาพักขวน
ต้มมาผ้าควน มึงได้ยังอีกวันนี้ได้ยัง
ใบขามอ่อนกับใบบักกูด
ใบขามอ่อนครับใบขามอ่อนเด้อพี่น้องเด้อใส่เต็มกำมือใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ครับใบบักกูดนี่เผาไฟก่อน
เอาใบเผาไฟก่อนแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เสียบบ่จะเฮ็ดแบบว่าร่วมกล่องกันเลยไอ้นี่เอาตามด้วย
ตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้ครับพี่น้องตะไคร้พี่น้อง นะ ใบมะกรูดที่ใช้ใบมะกรูดนี่ใส่แล้วบ่
ไปแล้ว
ใส่แล้ว ใบมะกรูดเราใส่แต่แรกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พอซ้ำหนึ่ง
ใบมะกรูดย่างไฟซะก่อน
ใส่ตามมุเจ้าแซ่บละมุเจ้ามักละเอา นี่คือเสียบหยองเสียบประจำค่ายผมเลยแม่นบ่เสียบ
ครับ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 
กล่องคือบ่ใครสัตว์เนาะบัดนี้ <laughs> กล่องซ่อนแสงบ่ นะผมเป็นหยังครับนี่ผู้รอซิมผู้รอซิมเฮงเฮงเฮง <laughs> ผู้รอซิมครับเอาไปบัดนี้ไปต่อไปต่อ
ไปที่เหรอ
ได้ที่แล้วเอากบบ่นี่ใส่พริกพริกขึ้นมาโอ้เอากบเอาถือจานมาเลยถือถาดมาเลย
ครับผม
ถือถาดมาเลยครับ นี่ครับ ถือถาดลงนี่
กบนี่รถไฟ
ใส่รถไฟเมืองข้างรถไฟเมืองพลิกพลิกพลิกขึ้นไปเมือง พลิกขึ้นเอาว่างไว้ถาดที่ล่ะพลิกพลิกขึ้น พลิกกบขึ้นไหม จังสันตัวสิบนี่
รถไฟให้หนังมัน
รถไฟ
สิใหม่ๆจักหน่อย
มันพี่ใหม่ๆสักหน่อยเพิ่นว่า ใส่ตอนที่สองครับ นี่คือต้มซั่วกบ สูตรเจ้าต้มซั่วไก่วะ
บ่ไก่มันบ่ได้ล่น <laughs> มันล่นอยู่แล้ว
ไก่มวยล้นเนาะไก่ก็ล้นเด้
ล่นอยู่มันบ่ได้พอเผาเลย
นี่แหละครับ ใส่เมดครับ ของแท้ของแท้ ครับผม ต้มน้ำมันร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อมันก็จะบ่ข้าวไง
แม่น
แม่นบ่
มันเดือดพุ่นละ
นี่ก็ผัก เพิ่นใส่น่ะไปร้อยใส่ไปยัง ร้อยใส่ไอ้บักงูเงี้ยว งูเงี้ยวเกี่ยวกับปลอม <laughs>
ตัวนี้เอาไว้ใส่ยาม
ตัวนี้เดี๋ยวก็รอผักเด้อพี่น้องเด้อรอผัก
สำคัญ กะเพรากับ แนวยำซื่อๆดอก
กับว่าก็แนวยำเด้อ
เป็นไฟ
ไป วันนี้รอจักหน่อยเด้อป่ะนี่ รอจักหน่อย น้องเอ้ย กำลังกดบุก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 เลยไป อันนี้คือเตรียมตัวปรุงมันบ่เซฟ
ย่าง
ฮะแม่
เดี๋ยวก่อน
เตรียมตัวปรุง นะอีหยัง
ทอดบักพริก
นี่ทอดพริกพี่น้องทอดพริก
กรอบใบมะกรูด
บักพริกแห้งแล้วก็ใบมะกรูด ใส่น้ำมันนิดหน่อยเนาะน้ำมันพืชนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่นป่ะ
แม่น
โอเค เอาอีหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเดี๋ยวเฮ็ดหยังเสียเฮ็ดหยัง
คมให้มัน มาตรฐาน
ผมมันมาตรฐานมันพูดบุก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 ให้มัน เข้าเครื่องเข้าไอ้หน้าครับน้อง เอาพี่น้องเดี๋ยวเชฟสูตรที่ว่าใส่ข่าบ่ครับสูตรนี้
บ่
ฮะไปหยังครับ
กบบ่ต้องใส่
กบบ่ต้องใส่ข่าบ่ครับอ๋อบ่แม่นต้มเป็ดต้มไก่วะ โอเคครับบ่แม่นบ่ใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ครับ สูตรนี้เด้อ ต้ม ซั่วกบสูตรป๋าหยองนี่เอาสิใส่หยังเชฟใส่หยัง
พริกแดง
พริกแดงครับพริกแดงพริก ขัวแล้วพริกขัวแล้วตำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนสีมันซื่อๆดอก
เสียสีนะมึงบุญใส่ซอยใหญ่ๆใส่หลายแซ่บหลายใส่เผ็ดกับหมูกับบ่ได้กินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คนมันกินเผ็ดบ่เผ็ดนะ ของแซ่บแห่งแดนอีสานพี่น้องเอ้ยยุคหน้านี่หน้าฝนเนาะหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ใส่ ไอ้หยังเอ้ยหยัง กินกบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กบนาเด้อครับเด้อพี่น้องกบเลี้ยงอยู่นาบ่เป็นกบนาด้วยแท้เลยกบเลี้ยงอยู่นา <laughs> กบเลี้ยงกบเลี้ยงกบเลี้ยงอยู่นาพี่น้อง มันกบบ้านกบเลี้ยงบ้านบ่ มันก็เลี้ยงอยู่ในบ้านหรือเลี้ยงอยู่ทงพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บกว่าหนาพี่น้องเอ้ยเนี่ยมึง <laughs> อ่ะเฮ็ดหยังต่อไป
เดี๋ยว
อ่ะเสียบทางบาดกล้องครับอ่ะปงลงกันบ่ ปงไปพุ่นไปพุ่นเด้อปงดีๆเด้อ อยู่นี่บ่มีหม่องว่าง ว่างพุ่นละ หม่องมีพุ่นแหมเดี๋ยว
จะได้อยู่บ่ล่ะนี่
ละ หรือว่างอะไรนี่ก็ได้ว่างหันก็ได้ว่างอีนี่มันจะความ เฮ้ยน้องครับพี่น้องเสียบว่างมันจะบ่ได้กินผมว่าโอ้ยโอ้ยน้องนะ อ่ะ ผมว่าต่อไปนี่ เวลาขัวบักพริกครับ น้องเอ้ย บักพริก ไปอย่างน้ำฟังบุญกดท้ายน้ำฟังบุญเอาท้ายน้ำฟังนี่ก็ได้ครับพี่น้อง ขัวบักพริกครับขัวบักพริก ใส่บักพริกลงไปพี่น้อง ใส่เกลือใส่เกลือนิดหน่อย นี่ละ เสียงมาครับเสียงมาหลังจากทอดเด้อใส่เวลาสักพักหนึ่งมันก็ไหม้แล้วมันก็กรอบแล้ว อ่ะเขาไปใส่แล้วบ่
เดี๋ยว
ฮะ
เอาหมอมาข้างก่อน
หมอมาข้างก่อนเอาหมอมาข้างก่อนน้อง นี่กำลังเป็นคลิปเตยเตินนะครับไอ้กำลังเฮ็ดหาเฮ็ดคลิปอยู่เสียเพิ่นกำลังว่างก็เลยได้เฮ็ดอยู่ทงไอ้เฮ็ดในบ้านเดี๋ยว มือสองมือได้ถ่ายคลิปแบบไปเฮ็ดอยู่ทงหน้าแบบทุ่งบรรยากาศ ที่ดีครับพี่น้อง นี่แหละครับ
ใบกะเพรา
ใบกะเพราตามด้วยใบกะเพราพี่น้องใบกะเพรา
ก็สิป่ง
ใบกะเพราก่อนจะปรุงนะครับเด้อให้มันพดอีกให้มันพดอีกรอบเนาะ
หน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งนะครับเด้อ
เวลาบัดเพชรแห้งหอมแห้ง ตัวนี้เป็นยาสมุนไพร
ใส่หลายบ่ได้มันเผ็ด นี่ละนี่ละของแซ่บของแซ่บแห่งแดนอีสาน ต้มส้มกบ <coughs> หลังจากทอดเด้อใส่เวลาสักพักหนึ่งมันก็ไหม้แล้วมันก็กรอบแล้ว อ่ะเขาไปใส่แล้วบ่
เดี๋ยว
ฮะ
เอาหมอมาข้างก่อน
หมอมาข้างก่อนเอาหมอมาข้างก่อนน้อง นี่กำลังเป็นคลิปเตยเตินนะครับไอ้กำลังเฮ็ดหาเฮ็ดคลิปอยู่เสียเพิ่นกำลังว่างก็เลยได้เฮ็ดได้ถ่ายคลิปแบบไปเฮ็ดอยู่ทงหน้าแบบทุ่งบรรยากาศ ที่ดีครับพี่น้อง นี่แหละครับ
ใบกะเพรา
ใบกะเพราตามด้วยใบกะเพราพี่น้องใบกะเพรา
ก็สิป่ง
ใบกะเพราก่อนจะปรุงนะครับเด้อให้มันพดอีกให้มันพดอีกรอบเนาะ
หน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งนะครับเด้อ
เวลาบัดเพชรแห้งหอมแห้ง ตัวนี้เป็นยาสมุนไพร
ใส่หลายบ่ได้มันเผ็ด นี่ละนี่ละของแซ่บของแซ่บแห่งแดนอีสาน ต้มส้มกบ <coughs> นี่ละครับ ต้มซั่วกบนะพี่น้องเด้อ แซ่บบ่แซ่บ <laughs> เฮ้ยติดตามมึงพี่น้องติดตามเด้อ <laughs> ที่ช่องอีสานบ้านกอยช่องแดงช่องแดงอีสานบ้านกอย พี่น้องกดบุกบุกแล้ววันนี้
ได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว นี่ยังต่อไปวันนี้
ชูรสหน่อยนึง
ใส่ชูรสใส่ชูรสครับใส่ชูรสหน่อยนึงใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่หน่อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่อย่างหลายครับ ไป มาลงไป
ต่อนิดน้อย
ซิมยังซิมยังไม่ใส่น้ำปลา
นิดน้อย
นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อยกับนิดหน่อยครับใส่น้ำปลานิดหน่อย เอาซิมมานี่
ทดสอบก่อน
ทดสอบครับ ทดสอบครับ เอาทดสอบครับ
บ่
เอา
กำลังสิซีม
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง
หอมวาบเลย
หอมวาบเลย เป็นไงแซ่บปะ
หอมใบกะเพรา
หอมใบกะเพราพี่น้อง ฮะ ถ้วยไปครับ เอาถ้วย ถ้วย ถ้วย ถ้วยกับถ้วยตาไก่นะครับเด้อ ถ้าเกิดใส่ยี่ห้ออื่นยังบ่แซ่บเลย <laughs> โอ้ น้องเอ้ย โอ้ยครับ จ้ะ <laughs> น้ำใส่วะนี่ โอเค เป็นการเสร็จพิธีพี่น้อง
ยัง
เดี๋ยวไปซิมกัน
ยัง
เดี๋ยวผมจะซิมเองในบัดนี้ ของแท้ดีว่ะ น้ำหลายๆ นะครับพี่น้อง ซดน้ำ
ยาบาน
เอาพี่น้อง
ลงไปมันก่อนมัน พริกกรอบ
ใส่พริกกรอบด้วยครับพี่น้อง ใส่พริกกรอบ ใบมะกรูด ใส่พริกกรอบ ใบมะกรูด
บาย
เป็นเสร็จ เดี๋ยวเอาไปชิมกัน โอเคครับ อ่อมกบพี่น้อง
ต้มยำ
ต้มซั่ว ต้มซั่ว เป็นไง เยี่ยมโอ้ย
อร่อย
อร่อยครับ สูตรนี้ทดลองนะครับเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะ เฮ้ย เป็นยังไงครับ
แซ่บ
แก้ว กินกับข้าวหยังอีก กินข้าวเหนียวพี่น้อง จ้ำข้าวเหนียว จ้ำ กินจ้ำมึง
แซ่บก็สิแซ่บตัว
ใส่จาน ใส่จาน ส่วน
พริกกรอบ พริกกรอบ
อ๋อ ซดมึง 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 มึง เฮ้ย ของแท้พี่น้อง ของแท้ <laughs>